พระมันมหึมาที่สุดในโลกกอปตลาตัวนี้สูงถึง118.5เมตรยาวทั้งตัว333เมตรและหนักถึง92,000ตันพลังทำลายล้างคาดไม่ถึงในปากที่แน่นไปด้วยฟันนับร้อยสี่ซ่อนลมหายใจแห่งปรมาณูที่โลกต้องสะพรึงทุ่มทุนสร้างมากที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น โดยสตูดิโอโตโฮต้นกำเนิด King of Monsters มากกว่า6ทศวรรษนักสแสดงมาเต็มครับคุณภาพด้วยทัพนักสแสดงหลักถึง328คนและเอ็กซ์ตัาอีกนับพันคุมบังเหียนด้วยอนิเมเตอร์เทพ มาฮิโรบมาเอดาผู้ดีไซน์ก็ซิล่าเคยร่วมงานหนังฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์มาแล้วไหนมัดแม็กซ์ฟ r o ลีโรดคิวบิลภาคหนึ่และสตูดิโออนิเมชันดังของญี่ปุ่น Studio อจีบริจนสร้างปรากฏการณ์ครั้งทุกพื้นที่ของญี่ปุ่นล้วนทะลักทลนด้วยกระแสฟีเวอร์ของก็ซิล่าภาคนี้ยึดบัลลังแชมป์ขึ้นอันดับหนึ่งถล่มบ็อกซ์ออฟที่ญี่ปุ่นถึง2ส,สัปดาห์ซ้อน และสุดท้ายนักวิจารณ์ฟันธงนี่คือการปฏิวัติโฉมหน้าก็อซิล่าและถูกยกให้เป็นก็อซิล่าระดับมาสเตอร์พิสที่ดีที่สุดอีกด้วยนี่คือเหตุผลที่ทั้งโลกต้องจับตาก็อซิล่าภาคนี้8กันยายนนี้ผชิญหน้าราชาแห่งสัตว์ประหลาดพร้อมกันในโรงภาพยนตร์